ในคุยข่าวสิบโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่คุยข่าว สิบ โมงนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับอยู่กับผมเอกรัฐวิทย์แล้วก็คุณโอยดาครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงแรกในรายการของเราในวันนี้นะครับอยากจะถามคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าท่านเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอวินิจฉัยแล้วนะฮะว่าจะมีเวลาอยู่ได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นคุณจะรู้สึกอย่างไร อาจจะท้อแท้หมดหวังยอมแพ้หรือก็รักษาไปตามอาการนั้นๆต่อไปเรื่อยๆเออแต่ว่าวันนี้ครับวันนี้เรามีเรื่องราวของผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายสองท่านด้วยกันนะครับที่รักษาโรคมะเร็งหายแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเพราะว่าเขาสองคนนี้เลือกในการที่จะไปรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนครับ
อืม หรือจะฮึดสู้ อืม
คือที่นี่เนี่ยนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลที่มีแนวทางในการรักษาโรคมะเร็งที่ใช้กันอยู่นะฮะทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาคือวิธีเดียวกันเลย
อืม
บางรายไม่จำเป็นต้องผ่าตัดรักษามะเร็งแบบไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็หายได้อย่างพี่ชายคนนี้นะครับชื่อว่าพี่ประสิทธิ์สุมนทาเป็นเจ้าของร้านไก่ย่างโบราณอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อเสือพี่ประสิทธิ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย
ค่ะ
คือก้อนมะเร็งเนี่ยใหญ่เท่ากับลูกมะพร้าวเลยนะนะติดอยู่ที่คอทางด้านขวาตรงนี้
ค่ะ
และทรมานมากเพราะว่ามีเลือดไหลตลอดเวลาเลย
อือหือ
คุณหมอเมืองไทยก็ถอดใจละบอกว่าพี่ประสิทธิ์มีเวลา มีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะ แต่เป็นไงรู้ไหมครับพี่ประสิทธิ์ไม่ยอมแพ้
ค่ะ
ไปหาข้อมูลนะฮะจากอินเทอร์เน็ตนะครับจนกระทั่งไปค้นพบข้อมูลของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนจึงมีความหวังขึ้นมาเลยตัดสินใจเลยครับเดินทางไปรักษาโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนพี่ประสิทธิ์ใช้วิธีในการรักษาอย่างไรและผลเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของพี่เขาเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ประสิทธิ์กันเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ป่วยเนี่ยในระหว่างห้าปีแรกเนี่ย ผมยังคงได้ทำงานอยู่แล้วก็รักษาตัวตามพื้นบ้าน แล้วพอผ่านไปปีที่ห้าอาการมันเริ่มเข้าขั้นสุดท้าย ตอนนั้นทำงานไม่ได้แล้ว ก็อาการมะเร็งขั้นสุดท้ายคือหนึ่งทานอะไรไม่ได้เรี่ยวแรงไม่มีกำลังใจเสีย แล้วก็แผลที่เป็นเนี่ยแผลมะเร็งเนี่ยเลือดมันออกอยู่ตลอดเวลาก็เข้าไปในดูในเว็บไซต์ของโรงพยาบาล แล้วก็โทรไปถามว่าอาการผมตอนนี้ขั้นสุดท้ายเนี่ย คิดว่าถ้าไปที่โน่นจะเป็นยังไงหมอก็บอกว่าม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 าดูก่อนมาปรึกษาก่อนหมอก็ก็ไม่รับปากว่าจะรักษาหายหรือไม่หายเพราะว่าผมถามว่าจะหายไหมจะอยู่ได้ไหมหมอบอกว่า หายหรือไม่หาย ไม่รับประกัน เพราะอาการคุณมันมาก พอเปิดออกมานี่หมอตกใจเลยนะเท่าลูกมะพร้าวเลย แต่หมอเขาให้คำอยู่คำหนึ่งว่า หายหรือไม่หายอันนั้นว่ากันต่อไปแต่ว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อีกห้าปีหรือสิบปีคุณพอใจไหม ผมฟังคำนี้เนี่ยผมพอใจผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปรักษาพอไปวันแรกวันรุ่งขึ้นเนี่ยหมอก็เริ่มตรวจอาการในช่วงนั้นเนี่ย หมอเขาได้ประชุมกันแล้วแล้วก็วางแผน หลังจากที่สแกนออกมาหมดแล้วเนี่ยก็คือจะให้เคโมเฉพาะจุดก่อน ปรากฏว่าพอให้เคโมเฉพาะจุด ตัวนี้ตัวลูกมะพร้าวเนี่ยตอบสนองดีมาก เขาก็วางแผนขั้นต่อไปก็คือ ให้ไอเย็น พอให้ไอเย็นก็วางแผนขั้นต่อไปอีกว่าให้เคโมฟุตบอล แล้วก็ ให้เคโมทางน้ำเกลือ เป็นสี่ขั้นตอน แล้วส่วนต่อไปนั้นก็ดูตามอาการ พอรักษาไปได้ระยะหนึ่ง หมอก็บอกว่าต้องฉายแสงร่วมด้วยเพื่อที่จะตัดรากถอนโคนตรงนั้นถามว่า รักษาได้จริงเหรอ ไม่ถูกหลอกนะ และใช้เงินเท่าไหร่ แล้วจะหายไหม อ่า อันนี้ผมก็จะตอบเขาเป็นอย่างๆไปรักษาได้จริงเหรอก็รักษาได้จริง แล้วจะหายไหมหายหรือไม่หายขึ้นอยู่กับคนไข้ว่าคุณอยู่ระยะไหนแต่ถ้าคุณเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลรับรองว่าคุณได้เดินออกแน่แล้วก็ถูกหลอกไหม ผมไปตัวเป็นๆผมกลับตัวเป็นๆแล้วกลับมาแล้วดีด้วยก็แสดงว่าไม่ถูกหลอกเพราะมันมีที่อยู่ที่มาที่ไป ครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ดำรงชีวิต เหมือนคนปกติ
ตอนแรกๆมันเล็กๆเองแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาแบบเร็วมากใหญ่ขึ้นมาก็แบบน่าสงสารค่ะอยากให้มาหายเร็วๆค่ะ รู้แต่ว่าไปรักษาที่เมืองจีนค่ะ แล้วก็พอกลับมาก็ไม่มีอันนี้แล้วค่ะรู้สึกดีใจเพราะหายดีแล้วค่ะ แล้วก็ถามมีมีมะเร็งอีกไหมเขาบอกหายแล้วก็ว่า
ต้องบอกเลยว่า เห็นการใช้ชีวิตของพี่ประสิทธิ์แล้ว มีความสุข พี่ประสิทธิ์ทุกวันนี้เป็นไงรู้ไหม
เป็นไงคะ
ไปวิ่งออกกำลังกาย
อืม
ยกเวทอ่าและสิ่งสำคัญคือแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ การรักษาโรคมะเร็งของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่มาขอคำปรึกษา
ค่ะ
เหมือนเป็นวิทยาทานให้กับพวกเขาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวอย่างของพี่ประสิทธิ์ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าถ้าคุณป่วยเป็นมะเร็งสามารถรักษาให้หายได้
ค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งเคสนี้ก็ไม่ต่างไหม หรืออาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำนะขอเล่าเลยละกันเพราะว่า
เป็นยังไงครับ อืม
เคสนี้เนี่ยนะโอ้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ท่านนี้เลยนะคะต้องขอยกย่องเลยเป็นคุณแม่ที่หัวใจแกร่งในการที่จะต่อสู้กับโรคมะเร็งนะคะ
อืม ครับ
และคุณแม่ท่านนี้นะคะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ปอด
อืม
ลามไปต่อที่สมอง
อืม
และที่สำคัญเป็นระยะสุดท้าย แน่นอนค่ะคำตอบของคุณหมอนะคะ ก็ทำให้ทุกๆคนในครอบครัวเนี่ยมีความรู้สึกที่โศกเศร้าเสียใจ เพราะคุณหมอบอกว่าคุณอยู่ได้อีกแค่สองเดือนเท่านั้นทำใจเถอะ
อืม อืม
แต่ว่าคนเป็นลูกนะคะ พอฟังแล้วอ่ะก็เสียใจเศร้าใจก็จริง
อืม
แต่ทุกคนไม่ยอมแพ้ค่ะพยายามที่จะหาหนทางนะคะ
ครับ
มารักษาคุณแม่นะคะ
อืม
สุดท้ายนะคะ คุณแม่เองเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้ด้วยนะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ
อืม
ไปรักษาที่ประเทศจีนนะคะโดยมีลูกชายไปด้วย
อ๋อ ที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีนแห่งนี้
ใช่แล้วค่ะซึ่งถึงวันนี้นะ
ครับ
ผ่านไปสองปีแล้ว ผลตรวจเนี่ยปรากฏว่าไม่มีค่ามะเร็งแล้วนะคะแล้วก็ผลตรวจของเม็ดเลือดเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติด้วย ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยมีแต่รอยยิ้มเลยนะคะไปฟังเขาเปิดใจกันเลยดีไหมคะ
โอ้ ครับ ดีเลย
ค่ะ ไปฟังกันค่ะ
จุฑามาศเดชธีรานุกุล อายุ หกสิบ ปี เป็นโรคมะเร็งที่ปอด แล้วก็ที่สมอง ขึ้นที่สมอง
พอดีตอนนั้นตอนที่คุณแม่เขาออกมาจากห้องนะคือผมกับน้องก็ไปถามเขาว่าอาการอย่างนี้มันจะอยู่ได้อีกนานไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าไม่เกินสามเดือน ใช่ผมก็เลยแบบมันต้องทำอะไรละเพื่อนผมก็แนะนำมาบอกว่าให้มาที่นี่ดูถ้าแบบ โอเคอยู่เงี้ยครับถ้าแบบ กล้าที่จะบินไปอะไรเงี้ยรักษาที่จีนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนไม่มีทางเลือกแล้วครับลองดูที่นี่ไหมอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ตัดสินใจไม่ถึงอาทิตย์นะครับก็ทำพาสปอร์ต แล้วก็อะไรก็เรียบร้อยก็บินไปเลยภายในหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยครับเอาไปถึงที่จีนแล้วคุณหมอเขาจะวางแผนการรักษาให้เขาบอกรักษาได้ ผมก็ถามเขาว่าอาการของคุณแม่เนี่ยที่ว่า มีอะไรอยู่ในตาอย่างงี้ใช่ไหมครับมันเกิดจากอะไรเขาบอกว่าเขาก็ไปเอ็กซเรย์มาเขาบอกว่ามันเป็นน้ำในสมองคือมันมีก้อนเนื้อแล้วมันมีน้ำที่ รอบๆทำให้มันเบียดเส้นประสาทอะไรเงี้ยก็มีฉายแสงแล้วก็ให้ ทำไอเย็นเฉพาะจุดนะครับที่ไปแช่แข็งไอตัว
แล้วก็แล้วต่อต่อไปก็ที่ที่จุดเล็กๆก็ทำ
ก้อนมะเร็ง ทำคีโมเฉพาะจุด
ทำคีโมเฉพาะจุดอ่า
คือที่ง่ามขาเงี้ยครับที่มันจะเข้าเส้นเลือดใหญ่เพราะมันจะ
หลังจากนั้นจะทำที่ง่ามขาตลอดก็มันจุดเล็กๆอืมก็
ใช่ ทุกครั้งที่ไป ยามันเข้าไปรู้สึกว่ามันวิ่งเข้ากระแสเลือดไปเลยครับฟื้นขึ้นไปมันเข้าเส้นเลือดใหญ่เงี้ยครับ เฉพาะจุดแบบไปที่โดยตรงที่ปอด
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปพัก ต้องอกสบายใจขึ้นกับ อยู่ดูแลลูกอีกนาน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนลูกอีกหลายปี
หมอก็ดีครับคุณหมอก็ไปดูทุกเดือน ใช่ก็คือติดตามอาการไม่ใช่ว่าเราดีขึ้นหายแล้วก็ ไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังมีติดตามอาการตลอดยังมีพูดคุยกันอย่างเงี้ยครับ
ผู้ป่วยก็คือไหนรู้ว่าตนเป็นใช่ไหมอย่าท้อใจ ไม่มีทางรักษาก็รักษาไปใช่ไหมสู้
ทั้งสองครอบครัวนะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวคนไทยที่เดินทางไปรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีน แต่ยังมีคนไทยอีกหลายรายครับที่ยังคงรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้
ค่ะ
ที่นี่เขาจะมีวิธีการรักษาหลายอย่างครับ อย่างเช่นการให้คีโมเฉพาะจุด
อืม
ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยได้รับผลกระทบน้อยสุดเลยหรือไม่ก็จะเป็นวิธีการใช้ความเย็นใช้ความร้อนหรือว่าการใช้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
chemo ball เนี่ยนะครับ อย่างที่พี่ประสิทธิ์เนี่ยเขาใช้ด้วยเหมือนกัน chemo ball นะฮะ
ค่ะ
คนไข้คนเดียวเนี่ยต้องใช้แพทย์เฉพาะทางหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการรักษาเนี่ยหลายต่อหลายวิธี นี่คือแนวทางแล้วก็หัวใจเลยในการรักษาโรคมะเร็งของที่นี่
ค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ หรือว่ามีญาติหรือมีใครก็ตามที่ป่วยเป็นมะเร็ง อยากที่จะปรึกษาพูดคุยแนวทางในการรักษา
ค่ะ
คุณสามารถเดินทางไปขอคำปรึกษาได้ก่อนฟรีๆ การขอคำปรึกษาเนี่ยฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ค่ะ
ที่ชั้น ยี่สิบเก้า อาคารไซเบอร์เวิลด์นะครับ ถนนรัชดาภิเษก
ใช่ค่ะ หรือจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลขค่ะ ศูนย์สอง นะคะ หกสี่ห้า สองเจ็ดเก้าเก้า ค่ะ หรือ ศูนย์แปดสอง เจ็ดเก้าเก้า สองแปดแปดแปด ค่ะหรือถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะ
อืม
หรือเป็นผู้ใหญ่มากๆเนี่ย
ครับ
ก็ให้ลูกๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ modern cancer thai dot com ค่ะ หรือ Facebook ก็ได้นะสามารถพิมพ์เข้าไปนะคะ
ครับ
ค้นหาคำว่า Modern Cancer Thai ได้เลยค่ะ
นะครับ อย่าลืมนะครับว่ายังไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ไปเอาผลตรวจเนี่ยจากโรงพยาบาลปกติของคุณเนี่ยเอาไปให้หมอเขาวินิจฉัยก่อนว่าเอ๊ะสามารถที่จะรักษาได้ด้วยวิธีการใดบ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณก็ตัดสินใจครับว่าคุณจะเดินทางไปรักษาที่ประเทศจีน
ค่ะ
หรือไม่ไปรักษาได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ
ซึ่ง ค่าใช้จ่ายจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดินทางไปรักษาที่ประเทศจีนแล้วเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ค่ะ
เอาละครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงแรก ตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
คุยข่าวสิบโมง